สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมมอนสเตอร์กับ 9CARTHAI รีวิวครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักแล้วก็สัมผัสกับความเร้าใจบทใหม่ของรถกระบะพันแกร่ง New Ford Ranger Raptor X เป็นรุ่นที่เปิดตัวออกมาต่อยอดความสำเร็จของ Ford Ranger Raptor โดยมีการตกแต่งใหม่ทั้งภายนอกภายในที่ดุดันแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวเร้าใจมากยิ่งขึ้น ส่วนรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้พาชมรอบคันกันแบบเต็มๆเลย ตามมาเลยครับ สำหรับรูปลักษณ์และดีไซน์ของ New Ford Ranger Raptor X นะครับ ดูภาพรวมโดยรวมเนี่ยก็มาในลักษณะเดียวกับ Ford Ranger Raptor โฉมปัจจุบันที่ขายอยู่นะครับ แต่ว่ามีการเพิ่มลูกเล่น เพิ่มอุปกรณ์ที่มันเปลี่ยน character ให้เป็น Sport Off Road มากยิ่งขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่านี่กระจังหน้าด้านหน้านะครับจะเป็นสีดำดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ที่ชายล่างกันชนหน้าของเขานะครับก็จะมีหูเป็นขอลากนะครับสีแดงนะครับเวลาเข้าป่าเวลาลุยนะครับเราก็ต้องมีชุดลากมี winch มีแรงต่างนี่ครับตรงนี้ก็มีที่ลากมาให้เลย จะได้ไม่ต้องไปเกี่ยวกับพวกชุดกันชนนะครับมันจะเกิดความเสียหายได้เวลาเราไปลุยจริงๆ ส่วนอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาก็ยังคงเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเป็นโคมโปรเจคเตอร์ bi LED มาให้เหมือนเดิมนะครับมีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติ อันนี้เหมือนเดิม ตรงนี้ไม่มี option อะไรที่ตัดออกไปนะครับไฟ Daytime Running Light LED มีมาให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่ด้านบนฝากระโปรงนะครับก็จะมีเป็นสติ๊กเกอร์เป็นกราฟิกที่ดูดุดันขึ้นตาม DNA ของ Ford Performance เขานะครับก็จะเป็นสติ๊กเกอร์แบบลาย Kevlar แล้วก็มีสีแดง ซึ่งไอตัวสติ๊กเกอร์ตรงนี้ก็มาเพิ่มความเร้าใจให้กับตัวรถเนี่ยทั้งคันเลยนะ ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าหลังคาไปจนถึงฝากระบะท้ายเลย ส่วนดีไซน์ด้านข้างของตัวรถที่เพิ่มเข้ามา ก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อตรงนี้นะครับสีดำเป็นโป่งล้อ สีดำที่เพิ่มเข้ามาใหม่ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยก็เป็นล้อแม็กลายใหม่ เป็นสีใหม่ด้วยนะครับ เป็นสีดำดุดันเหมือนกันนะครับ ตรงนี้แล้วก็รัดด้วยยางเป็น BF Goodrich นะครับ All Terrain มีในโฉมก่อนอยู่แล้วนะครับ ยาง All Terrain ตัวนี้แล้วก็เป็นยางที่นิยมมากในกลุ่มรถกระบะออฟโรดต่างๆนะครับ ขนาดยางก็ 285/70 R17 ระบบช่วงล่างทั้งหมดตรงนี้หายห่วงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ Fox Racing เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานตั้งแต่ Ford Ranger Raptor โฉมก่อนแล้วนะครับ โฉมที่ไม่ใช่ Raptor X นะครับ ส่วนที่เพิ่มเข้ามาใน Raptor X ก็จะเป็นพวกชุดแต่งสีดำต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ตรงกาดตรงนี้นะครับ แก้มตรงนี้นะครับ มือจับเปิดประตูตรงนี้นะครับ สีดำทั้งหมดนะครับ กระจกมองข้างต่างๆ สีดำทั้งหมด แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของชุดบันไดข้าง ชุดบันไดข้างตรงนี้ก็จะมีทำเป็นสีเหมือน powder coat นะ สากๆ เพื่อกันลื่นด้วยนะครับ ก็เก็บทุกรายละเอียดจริงๆนะครับ แล้วก็นอกจากจะช่วยให้ขึ้นห้องโดยสารสะดวกแล้วเนี่ยก็ยังช่วยป้องกันการกระแทกคานชายล่างของตัวรถด้วย แล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างนะครับ อย่างที่ได้บอกไปก็ มีมาให้หมดเลย แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ด้านบนกระบะเนี่ยก็จะมีเพิ่มในเรื่องของ roll bar เข้ามาให้นะครับ ซึ่งตรงนี้ roll bar ชุดนี้ก็เหมือนกับใน Ford Ranger FX 4 Max ก็เป็น roll bar ที่เพิ่มเข้ามา ถ้าเป็นโฉมเก่าที่ไม่ใช่ Raptor X เนี่ยก็จะไม่มี roll bar มาให้นะครับ รวมไปถึงสติ๊กเกอร์ด้านท้ายตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นสติ๊กเกอร์แบบใหม่นะโป่งล้อหลังคิ้วล้อหลังมีมาให้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของสติ๊กเกอร์นะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามาทั้งคันเลย แล้วก็โลโก้ Ford ตรงนี้นะครับจะเป็นสีดำด้วย ก็ดูดุดันนะ มิติมุมมองด้านท้ายเวลาขับตามท้ายเนี่ยก็จะดูเข้มๆขึ้น ปกติโลโก้ Ford ตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะอันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำรวมไปถึงพวก emblem ต่างๆนะครับเนี่ยโลโก้ Raptor Ranger Raptor เนี่ยก็เป็นสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็กันชนท้ายนะครับก็จะมีขอลากมาให้เป็นห่วงลากมาให้ด้วยนะครับก็มีทั้ง 2 ฝั่งเลย เท่ากับว่า Ford Ranger Raptor X เนี่ยก็มีห่วงล่างมาให้ทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเลย ก็เตรียมพร้อมไว้สำหรับสายลุยโดยเฉพาะเลยก็คือซื้อไปเนี่ยไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับออกจากโรงงานเนี่ยทั้งหล่อแล้วก็ลุยได้เต็มที่นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของภายในห้องโดยสารมีอะไรปรับเพิ่มมาให้บ้างนะครับ สำหรับภายในห้องโดยสารของ Ford Ranger Raptor X ก็มีการตกแต่งใหม่นะครับเริ่มจากแผงประตูเลยนะครับแผงประตูตรงนี้ก็มีการตกแต่งใหม่นะครับมาในสไตล์แบบ Raceway Hydrography แล้วก็มือเปิดประตูตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ Black Alloy ด้วย ตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลยจะมีการเดินด้ายตะเข็บสีแดงภายในทั้งหมดนะครับแทนที่สีน้ำเงินของโฉมที่ไม่ใช่ Raptor X นะครับก็จะมีนี่การตกแต่งต่างๆ จะเป็นตะเข็บสีแดงนะครับในส่วนของคอนโซลหน้าเบาะนั่งนะครับหัวเกียร์เบรกมือ พวงมาลัยนะครับตรงนี้ก็จะเดินด้ายตะเข็บสีแดงทั้งหมดเลยแทนที่สีน้ำเงินของโฉมที่ไม่ใช่ Raptor X นะครับแล้วก็เบาะนั่งก็เหมือนเดิมนะครับเป็นทรงคล้ายๆแบบ Bucket Seat มาให้นะครับแล้วก็มีประทับตา Raptor มาให้ด้วย แล้วก็เบาะคนขับเนี่ยก็จะปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทาง อุปกรณ์มาตรฐานต่างๆเนี่ยก็คือให้มาเหมือนเดิมเลย ไม่มีการตัดทอนออปชันอะไรต่างๆออกไปนะครับ หน้าจอก็มาพร้อมกับระบบสั่งการ SYNC 3 เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้อยู่แล้วนะครับพวงมาลัย multifunction มีแป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift คันเกียร์เหมือนเดิมตำแหน่งเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับช่องเสียบ USB นะครับจุด Power Outlet 12 โวลต์ต่างๆนะครับมีมาให้เหมือนเดิม แต่ว่าในส่วนของ Ford Ranger Raptor X ก็จะไม่มีไอช่อง AUX ที่มีใน Ford Ranger FX4 Max นะ Ford Ranger FX4 Max เนี่ยเขาจะมีช่อง AUX เนี่ยให้ตรงนี้ให้เสียบพวกต่อพ่วงอุปกรณ์ออฟโรดต่างๆ พวกไฟสปอตไลท์นู่นนี่นั่น แต่ว่า Ford Ranger Raptor X ไม่มีให้นะอันนี้แจ้งมาให้ทราบ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนมากภายในเนี่ยที่ปรับเพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของการตกแต่งอย่างเดียวนะครับ มีการเพิ่มพวกวัสดุสีดำแล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีแดงในจุดต่างๆ ให้ความรู้สึกที่สปอร์ตมากยิ่งขึ้น สำหรับขุมพลังเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้ก็คงไม่ต้องเปิดให้ดูนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเห็นหน้าตาแล้วก็รู้จักกันอยู่แล้วของขุมพลัง 2.0 ลิตร bi-turbo นะครับ สมรรถนะสูงสุดเนี่ย 213 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับ ส่งกำลังด้วยเกียร์ 10 สปีดนะครับ แล้วก็ใน Ranger Raptor เนี่ยเขาก็จะมี Paddle Shift ให้ใช้งานด้วย ก็เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับกับ Ranger Raptor ที่ไม่ใช่ตัว X นั่นเอง แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูงสุดในกลุ่มรถกระบะที่มีขายในประเทศไทยในเวลานี้แล้วนะครับ รวมไปถึงสมรรถนะด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับ Fox Racing รวมไปถึงโหมดขับเคลื่อน 4 ล้อที่มีเลือกปรับโหมดต่างๆ ได้หลากหลาย ก็คือ Ford เนี่ยเขาเกิดมาเพื่อเป็นรถกระบะพันแกร่งสำหรับสายลุยโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ Ranger Raptor X ที่ออกมาเพิ่มเนี่ยก็เพิ่มความดุดันสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวเองนะครับออกไปเนี่ยนอกจากจะลุยแล้วก็หล่อด้วยเท่ด้วยขับในเมืองใช้งานในเมืองก็ดูโดดเด่นกว่าใคร ทั้งนี้ครับราคาจำหน่ายของ New Ford Ranger Raptor X เนี่ยก็จะแพงกว่ารุ่นที่ไม่ใช่ตัว X เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแค่ 30,000 บาทนะครับ โดย Ford Ranger Raptor X เนี่ยจะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,729,000 บาทนะครับ ก็เพิ่มมานิดนึงกับชุดแต่งที่ได้มาเนี่ยผมบอกว่าคุ้มนะ แค่สติกเกอร์พวกโป่งล้อสีดำอะไรจุดต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย30,000 บาท ถ้าเอาไปแต่งข้างนอกเนี่ยผมบอกเลยเกินงบไปเยอะนะครับ และนี้ถ้าออกจากโรงงานแล้วแบบแต่งมาให้ครบอย่างนี้เลย แล้วก็ในเรื่องของการรับประกันอะไรต่างๆด้วยเนี่ยมันก็จะอุ่นใจกว่าสำหรับใครที่สนใจนะครับตอนนี้ Ford Ranger Raptor X เนี่ยก็พร้อมวางจำหน่ายที่โชว์รูม Ford แล้วนะครับก็ไปติดต่อสอบถามกันได้เลย นอกเหนือไปจาก New Ford Ranger Raptor X แล้วนะครับ ในงานนี้ทาง Ford ก็ได้เปิดผ้าคลุมของรถกระบะตกแต่งพิเศษรุ่นใหม่ล่าสุดในตลาดประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นฉลองครบ 25 ปีของ Ford ประเทศไทย กับ New Ford Ranger XL Street Special Edition ซึ่งจะมีขายในจำนวนจำกัดเพียง 300 คันเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับรายละเอียดการตกแต่งที่ได้รับ DNA มาจากทีมแข่งอย่าง Ford Racing Thailand อย่างที่เราเคยเห็นในตัวแต่งตัวแข่งที่ไปจอดอยู่ในงาน Motor Expo Motor Show ที่ผ่านมานะครับ ตรงนั้นเราก็เคยไป preview มาให้แล้วนะว่ารถแข่งเขาใส่อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูคันจริงของ Ford Ranger XL Street Special Edition กันบ้างว่ามีอะไรที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็พิเศษอย่างไรใน 300 คันนี้ อันดับแรกเลยถ้าเราเห็นจากมุมมองด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นตัวอักษร FORD หรือว่า Ford นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คล้ายกับในส่วนของเจ้า Ford Ranger Raptor เลยนะครับ ก็คือกระจังหน้าของ Raptor เนี่ยมาใส่เลย เพิ่มความดุดันในมุมมองด้านหน้า เพราะว่าปกติถ้าเป็นตัวเตี้ยหรือกระบะตอนครึ่งหรือรุ่นล่างลงไปเนี่ยกระจังหน้าของ Ford เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นโลโก้สีน้ำเงินอยู่ตรงกลาง อันนี้เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดี แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวแต่งพิเศษก็เลยใส่กระจังหน้าที่เป็นเวอร์ชันเดียวกับ Raptor มาให้เลยนะครับแล้วก็ด้านบนฝากระโปรงก็จะมีสติกเกอร์ซึ่งสติกเกอร์ตรงเนี้ยก็อย่างที่บอกไปว่าได้รับ DNA ถ่ายทอดมาจากทีมแข่งเลยนะครับ Ford Racing Thailand ที่แข่งใน Thailand Super Series นะครับก็ใช้สติกเกอร์ลายนี้เลย ส่วนอุปกรณ์ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะได้รับการตกแต่งใหม่ทั้งหมดก็จะมีในเรื่องของสเกิร์ตด้านหน้านะครับรวมไปถึงสเกิร์ตด้านข้าง แล้วก็สปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นชุดแต่งที่เพิ่มเข้ามาส่วนพวกอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ ก็จะเป็นแบบเดียวกับในรุ่นย่อย XL Street ที่มีขายมาก่อนหน้านี้นะครับเอามาดูด้านข้าง ด้านข้างตัวรถ อันนี้ถามผมนะอันนี้มันเดิ เดิมๆจากโรงงานนะล้อแม็กที่ให้มาเนี่ยจะเป็นล้อขนาด 16 นิ้วนะครับสีดำส่วนตัวผมมองว่าถ้าคนซื้อไปน่าจะไปเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับไปใส่แม็กแต่งกันอยู่แล้วรถมันหล่อมาขนาดนี้นะครับแต่แม็กผมว่ามันยังไม่ค่อยเข้ากับรถเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโอเคแหละ 16 นิ้วนะครับยางดันลอปนะครับระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกเนี่ย fitment ของรถช่องว่างระหว่างล้อกับซุ้มห่างกันอยู่นะเหมือนตั้งใจให้ไปใส่แบบ 18 ยางอ้วนทรงจะสวยเลยนะครับก็ด้านล่างนะครับนี่อย่างที่บอกมีสเกิร์ตล่างนะครับเพิ่มเข้ามาแล้วก็สติ๊กเกอร์นอกเหนือจากด้านบนฝากระโปรงหลังคาแล้วด้านข้างก็มีด้วย จากที่ดูถ้าตั้งแต่ Raptor X แล้วนะครับจนมาถึงตัวนี้แสดงว่าแนวทางการตกแต่งของ Ford เนี่ยจะเน้นไปกับสติ๊กเกอร์นะ ทั้ง 2 คันที่เห็นเนี่ยจะเป็นสติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยขาวแดงดำแดงนะครับทั้ง 2 รุ่นเลย ด้านท้ายนะครับ Ford Ranger XL Street Special Edition ตรงนี้ผมชอบนะออกแบบให้มีสปอยเลอร์ด้านท้ายมาด้วยนะครับก็จะอยู่บนฝาปิดท้ายกระบะเลยตรงนี้นะครับก็จะช่วยเสริม downforce นะครับแรงกดด้านท้ายตัวรถนะก็แต่หลักๆผมว่ามันช่วยเพิ่มความเท่ อันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับมันดูโดดเด่นขึ้นจริงนะครับแล้วก็ด้านท้ายกระบะเนี่ยมีสติ๊กเกอร์ที่เป็นลายเดียวกับทีมแข่งนะครับเวลาขับตามตูดเนี่ยมันดูซิ่งดิมันดูโดดเด่นนะครับแต่ว่าด้านท้ายเนี่ยตรงกันชนท้ายตรงนี้จะไม่มีนะแต่อย่างว่ามันเป็นกระบะตอนครึ่งนะครับมันก็จะด้วนๆประมาณนี้นะครับนี่คือดีไซน์ภายนอกครับเดี๋ยวไปดูภายในให้อะไรมาบ้างนะครับ สำหรับภายในห้องโดยสารของ Ford Ranger XL Street Special Edition นะครับก็จะเป็นกระบะตอนครึ่งนะด้านหน้าแล้วก็เป็นแคปต้องพับเบาะลงไป อุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาเนี่ยโอเคนะในกลุ่ม XL Street กระบะตัวเตี้ยแต่งพิเศษนะครับที่ให้มาอ่ะเริ่มแรกมีพวงมาลัยมี multifunction นะครับมีปุ่มควบคุมระบบ Infotainment มาให้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ทาง Ford แจ้งมาคือพวงมาลัยเนี้ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย ก็แสดงว่ามันจะปรับแปรผันตามความเร็วเราด้วยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะนี่แจ้งไว้ให้ทราบเลยโอเคเกียร์อย่างที่เห็นนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับธรรมดา6 สปีดตรงนี้ถามผมส่วนตัวนะผมชอบนะครับที่เป็นเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ออโต้รถมันออกแบบมาแบบ แต่งพิเศษดูซิ่งขนาดนี้ถ้ามาขับเกียร์ออโต้ผมว่ามันหน่อมแนมไม่หน่อยดีแล้วครับให้เป็นเกียร์ธรรมดามานะครับแล้วก็พวกตกแต่งคอนโซลต่างๆเนี่ยภายในทั้งหมดจะคุมโทนด้วยสีดำเพื่อให้มันดูสปอร์ตนะครับแล้วก็หน้าจอจะเป็นระบบสัมผัสนะครับแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ให้มาครบ แล้วก็จุดเสียบ USB เนี่ยก็มีให้นะครับตรงนี้ก็หายห่วงอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ ค่อนข้างที่จะให้มาก็ครบในกลุ่มรถกระบะแบบราคาไม่แพงมากนะครับต้องพูดอย่างนี้นะครับเบรกมือเป็นแบบ manual นะครับที่เก็บแก้วน้ำ2ช่องนะครับแล้วก็เบาะนั่งจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าแล้วก็มีลวดลายตกแต่งไว้นะครับเพิ่มความพิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับแต่เบาะจะเป็นปรับแบบ manual นะครับก็ปรับมือนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับส่วนด้านท้ายตรงนี้ก็จะไม่มีเบาะผู้โดยสารนะครับเพราะเป็นกระบะตอนครึ่งนะก็นั่งขับ2คนในตรงนี้ก็เก็บของได้นิดหน่อยนะครับถือว่าโดยรวมก็โอเคนะครับวัสดุภายในมาตรฐาน Ford อยู่แล้วนะครับโอเคเลยโอเคเลยนะครับสำหรับขุมพลังเครื่องยนต์ของ Ford Ranger XL Street Special Edition นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลบล็อก 2.2 ลิตรนะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดซึ่งก็ถือว่าน่าจะถูกใจสายซิ่งนะได้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดมานะครับสมรรถนะสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 160 แรงม้า ส่วนแรงบิดเนี่ย 385 นิวตันเมตรนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ เอาไปขับหล่อๆ เท่ๆ น่าจะเป็นแนวนั้นซะมากกว่าสำหรับ XL Street Special Edition เนี่ยจะมีจำหน่ายแค่ 300 คันนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือก 2 สีนะครับ สีฟ้าที่เราเห็นเนี่ยจะเรียกว่าสีฟ้า Lightning Blue นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำ Absolute Black ราคาจำหน่ายของเขาอยู่ที่ 682,000 บาทนะครับ ราคาเดียวนะครับ มี 2 สีให้เลือกก็ชอบแบบไหนชอบสีไหนก็ไปที่โชว์รูมฟอร์ดกันได้เลยนะครับ พร้อมขายแล้ว ถ้าคลิปออกวันนี้ก็น่าจะพร้อมขายแล้วนะครับ เพราะตอนที่เราถ่ายยังไม่พร้อมขายนะครับ ยังเก็บไว้เป็นความลับอยู่ แต่ถ้าคลิปเผยแพร่ไปแล้ว ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แสดงว่าสามารถซื้อได้แล้วนะครับก็สุดท้ายนี้ครับ หากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับ ก็รบกวนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ที่ Facebook Fanpage รวมไปถึง YouTube Channel 9CARTHAI ของเรานะครับ ซึ่งครั้งหน้าผมจะได้นำรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมารีวิวให้ท่านได้รับชมมันอย่างต่อเนื่อง หรือว่าถ้าท่านอยากจะนำเสนอให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับผมและทีมงาน9CARTHAI ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ